ขั้นตอนการทำป๊อปคอร์นนะครับ
ขั้นตอนการทำป๊อปคอร์นนะคะ
ก่อนแรกแกะซองออกมาก่อนครับ
ก่อนแรกแกะซอง
แกะด้านข้างนะครับ แทนคุณ
อืมมามาช่วย
แทนคุณเดี๋ยวแทนคุณเอาวันนั้นกลับบ้านเลยนะ
นี่ครับ
แกะแกะป๊อปคอร์นออกมาเสร็จ ก็จะมีไฟแช็กจะต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้ด้วยนะ
ก็จะมี
นี่นะครับ
ครับ อืม
ก็จะมี
อยู่ใน
ไฟแช็ก แล้วก็อันนี้อะไรนะ
โอ้
เอ่อ ไฟ
ไฟ
ไฟครับ
นี่
แล้วก็ถ้วยครับ
อันนี้นะครับ
แล้วก็ตรงนี้เราต้องกดลงอย่างนี้นะคะ
วันนี้มีไฟแช็กนะ
แล้วก็มีผงชีสด้วยครับ
อ่าวิธีการทำ
แล้วจะมีเตาอย่างนี้เลยครับ
อ่ะทำทีละอัน
ก่อนแรกเราต้องทำอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วแกะอันนี้ออกมาครับ
ไม่ติดช่วยด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาทีละอันก่อนลูกเพราะเพราะว่าเดี๋ยวไม่
อันนี้แทนคุณเอากลับบ้านเลย
ไม่ไม่ถ้าเราเอาทีละอันก่อนเพราะว่ามันอันตราย
ไม่แทนที่จะคุณเอากลับบ้านเลย
อ่ะ
มามาแกะให้หน่อย มามาแกะให้หน่อยครับ
อืม
ไม่แต่ครับแต่
เดี๋ยวแป๊บ
เราทำอันนี้เสร็จแล้วนะครับ เราต้อง แล้วก็เอา ไฟ แกะอันนี้ออกมาก่อนนะครับ เอามาแกะนี้ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
อันนี้เอาไว้ตรงนี้
อืม ตรงนี้มันอันตรายนะครับ
อันนี้มันอันตรายนะครับ
ต้องให้ผู้
ถ้าไฟแช็กอันตรายครับ ไฟแช็กต้องให้ผู้ใหญ่
อ่ะ
จุดครับ
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมนะครับ
เอา
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
เปิด
มามาขยันด้วย
ไหนป๊อปคอร์นมา ป๊อปคอร์นอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงข้างในครับ นี่เขย่านะครับ
เขย่านะครับ
เอาแล้วเอาแล้ว
อย่าลืมกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
กดไลค์ด้วยนะครับ
กดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
ถ้าใครอยากซื้อ ถ้าใครอยากซื้อ พิมพ์ว่า ช่องคิณริวครับ แล้วก็ จะเจอ
แทนคุณ ชอบคิณริวกับแทนคุณนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็จะเจอครับ
ครับ
สั่งซื้อได้เลยครับ
ครับ อยู่ที่มีที่อยู่อยู่ที่เต็นท์รถครับ
เจรถทีเคครับ
ครับ ก็คือชื่อผมนั่นแหละชื่อเล่น ชื่อเล่นภาษาอังกฤษครับ ตอนนี้เริ่มแล้วนะครับ
ตอนนี้เริ่มพองแล้วนะครับ
ครับ ผมว่ากดไลค์ก็ได้ครับ
อย่าลืมกด subscribe ถึง
ถึงเวลาแกะครับ
สี่ ล้านซับครับ
ถึงเวลาแกะแล้วนะคร
ใช่ครับ
ถึงเวัลาแกะแล้ว
บ
เชิญครับ
นะครับ มาดูกันนะครับ ดูข้างในสิครับ
ดูข้างในครับ มันออกมาเป็นป๊อปคอร์นแล้วครับ หอมด้วยนะครับ หอม
หอม
อื
หอมมากเลย
ม
ลองกินดูไหม
ครับ
อืม
ลองไหมนะ
เดี๋ยวมันร้อนมากอ่ะใส่ผงชีสทำยังไงครับผงชีสอยู่ไหน อ่ะตัดตัดอ่ะ
เออ
ใส่ด้วยกันได้ไหมอ่ะ เอามาครับ
โอเค
ใส่ด้วยกันได้ไหมอ่ะ
อ้าวใส่ครับ
แทนครูใส่ด้วยกันได้ไหมอ่ะ
เอาช่วยกันถือ
หนึ่ง
one
สอง
ลอง
two three
สาม
ฟังโอ้ย เมื่อกี้ป๊อปคอร์นตกแล้วครับ
ครับครับ
เป็นคนตลกไหมครับ
ได้ถูกมากเลย